สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคลิปนี้พิเศษเฉพาะ วี ไอ พี นะคะ คลิปนี้จะพูดถึงการใช้ EMA ร้อย และ สองร้อย ใน Time Frame เอช หนึ่ง และ เอช สี่ ค่ะสำหรับ EMA นะคะจะเรียกว่าเป็นจุดที่เบรกกราฟ หรือว่าเป็นจุดที่ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าแนวต้านใช้เป็นแนวต้านนั่นเองนะคะ กรณีวันนี้ค่ะ EMA นะคะของเรานะคะ กราฟทองก่อนหน้านี้ค่ะ เขียวขึ้นมายืนเหนือเส้นร้อยใน Time Frame เอช หนึ่ง อันนี้ร้อย เอช หนึ่ง นะ อันนี้นะคะ เอช หนึ่ง อันนี้ สองร้อย เอช หนึ่ง กรณีเส้นนี้นะคะ เวลากราฟทองยืนเหนือได้แล้วค่ะ เขาก็จะพุ่งไปหาแนวต้านต่อไป แนวต้านต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นนะคะในส่วนของนะคะร้อยของ เอช สี่ ร้อยของ เอช สี่ เวลาไปเนี่ยค่ะ เจอครั้งแรกปุ๊บนะคะ ดิ่งราคาลงมาพรวดเลย ดิ่งราคาลงมานี่เลยค่ะ จะมาชน กรณีกราฟอะค่ะ เวลากราฟนะคะ เวลากราฟยืนเหนือเส้นร้อยได้ใช่ไหมคะเขาก็จะพุ่งมาตรงนี้ พุ่งมาที่เส้น สองร้อย พอพุ่งเส้น สองร้อย ปุ๊บนะคะ เดิมตรงนี้เป็นรับขากลับจะกลายเป็นต้านนะคะ แต่ว่าเดิมตรงนี้เป็นต้านขากลับจะกลายเป็นรับ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขากลับก็จะกลายเป็นรับ พอตรงนี้เป็นรับแล้วนะคะ ก็จะดันราคาขึ้นมา ยืนเหนือ พอยืนเหนือได้แล้วปุ๊บนะคะ เดิมตรงนี้เคยเป็นต้านนะคะ พุ่งต่อไปต้านต่อไปนะต้านตรงนี้มาครั้งแรกโดน sell นะคะอันนี้จะเป็นโดน sell พอโดน sell ปุ๊บนะคะ กลับมาทดสอบนะคะ เส้น สองร้อย เดิมตรงนี้เป็นต้าน ต้านนะคะ ขากลับขากลับเป็นรับเห็นไหมคะเนี่ยขากลับนะคะกลับเป็นรับ ดังนั้นมันจะเป็น pattern การไต่ราคาขึ้นนะคะ วันนี้กราฟทองนะคะใน EMA ต่างๆ คือนะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นต้านมาครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเป็นต้านเลย ครั้งแรกแรกนะคะ เป็นแนวต้าน เป็นแนวต้านนะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านในครั้งแรก เวลามาปุ๊บอะค่ะ จะสามารถทำการ sell ได้เขาเรียกว่า sell แนวต้าน แล้วเมื่อคืนก็ดิ่งลงมา พันสามร้อย จุดตรงนี้นะคะ เพราะ EMA ต่างๆ เวลากราฟพุ่งไปชนครั้งแรกอะค่ะ กราฟตรงเอ่อ EMA เหล่านั้นจะกลายเป็นแนวต้านปุ๊บ แล้วอย่างกราฟ week อะค่ะ มีแรง sell ปุ๊บเขาเรียกว่าเรากดตามเทรนด์ก็จะมีโอกาสลงได้ดี ดังนั้น EMA ต่างๆเนี่ยค่ะนะคะจะเป็นแนวต้านและสมมติว่าเขายืนเหนือได้ปุ๊บ จะกลายเป็นแนวรับนะคะ เช่นเอาอีกครั้งหนึ่ง สมมติว่า EMA ในส่วนของเส้นร้อย ตรงนี้เดิมคือต้านใช่ไหมคะ พอเดิมคือต้านแล้วปุ๊บอาจจะมีการโยก พอยืนเหนือได้ EMA ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านนะคะพอแนวต้านปุ๊บนะคะ แนวต้านปุ๊บนะคะอาจจะย่อนิดนึง ย่อนิดนึงแล้วพอยืนเหนือได้ปุ๊บนะคะ EMA ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านนั่นเองนะคะ พอแนวต้านปุ๊บก็จะย่อแบบนี้ค่ะ แล้วมันจะเป็น pattern การนะคะ การไต่ราคาขึ้น วันนี้เช่นกันตอนนี้ EMA อ่านะคะกราฟพันอยู่ที่ EMA เส้นร้อย ย้อนมาดูของเราเพื่อให้เห็นนะคะใครไม่เข้าใจเดี๋ยว ทวนอีกครั้งหนึ่งนะนะคะเวลากราฟวิ่งผ่านทีละจุดมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะไปเจอต่อไปเช่นอันนี้ร้อย เอช สี่ ต่อไปก็จะเป็นสองร้อย เอช สี่ ใช่ไหมอันนี้สองร้อย เอช สี่ นะคะอันนี้เป็นสองร้อย เอช หนึ่ง อันนี้เป็นร้อย เอช หนึ่ง ใช่ไหมคะเวลากราฟอะค่ะนะคะเวลาเขาไต่ราคาขึ้นไปได้แล้วจะมีการย่อพอตรงนี้ปุ๊บนะไต่ราคาขึ้นต่อไต่ราคาขึ้นต่อตรงนี้จะมีการย่อนิดหนึ่งเพราะตรงนี้จะเป็นแนวต้านย่อนิดหนึ่งพอย่อนิดหนึ่งปุ๊บนะคะเขาก็จะนะคะมีการดันราคาขึ้นต่อดันราคาขึ้นต่อพอยืนเหนือได้แล้วตรงนี้นะยืนเหนือก็จะไปต้านต่อไปฉันจะไปต้านต่อไปเห็นไหมคะเวลากราฟไปต้านต่อไปปุ๊บตรงนี้ราคาก็จะเป็นจุด sell นะคะแล้วก็ย่อย่อลงมาพอย่อลงมาตรงนี้กลายเป็นแนวรับเรียบร้อยแล้วนะตอนแรกเป็นแนวต้านแต่ตอนนี้กลายเป็นแนวรับแล้วพอเป็นแนวรับปุ๊บอะค่ะนะคะกราฟก็จะไต่ราคาขึ้นต่อแบบนี้นะคะไต่ราคาขึ้นต่อสมมุติอย่างที่โค้ชแพมบอกว่า วันนี้นะถ้ากราฟไม่สามารถนะคะต่ำกว่าราคานี้ได้นี่นี่ตอนนี้กราฟอยู่นี่นะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยกราฟอยู่ตรงนี้ถ้ากราฟไม่ต่ำกว่าราคานี้ปุ๊บอะค่ะจะยกขึ้นต่อแต่ถ้าต่ำกว่าได้อันนี้จะกลายเป็นแนวต้านแล้วนะถ้าถ้าต่ำกว่ามาทางเนี้ยนะคะตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านปุ๊บแล้วดังนั้นเราก็ต้องดูดีๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะดังนั้นวันนี้ก็ต้องจับอาการของกราฟทองดีๆเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ปัจจุบันนี้อยู่ตรงนี้เลยค่ะนะคะถ้าวันนี้ไม่สามารถยืนอ่านะคะต่ำกว่าเส้นร้อย เอช หนึ่ง ได้ จะมีโอกาสพุ่งไปต่อด้านบนก็คือเป้าหมายอยู่ตรงนี้ค่ะเป้าหมายก็คือสองร้อย เอช สี่ นะคะสองร้อย เอช สี่ อันนี้เป้าวันนี้นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันในกราฟจริงนะคะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนยังไงเห็นไหมคะกราฟนะคะอ่านะคะเห็นไหมคะเขายืนเหนือยืนเหนือเส้นร้อยได้แล้วก็ย่อย่อมาลงไม่ได้ก็พุ่งต่อพุ่งต่อไปร้อย เอช สี่ พอร้อย เอช สี่ แล้วนะคะย่อมาและถ้าวันนี้ลงต่อไม่ได้ เอช หนึ่ง เป็น พี เอ buy เนี่ยอันนี้จะโยกขึ้นอีกนะ อาจจะมีการโยกขึ้นอีก และโยกขึ้นอีกแล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาไปเหนือต่ออ่ะไปเส้นสองร้อย เอช สี่ ต่อก็เนี่ยเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุด sell ตรงนี้ก็จะเป็นจุด sell มันเป็นการไต่ราคาขึ้นแบบนี้นะคะทุกคนโอเคนะคะอันนี้แผนกราฟทองวันนี้ก็เดี๋ยวรอ เอช หนึ่ง เป็น พี เอ buy แล้วไม่ต่ำกว่าแนวรับตรงนี้จะดันราคาขึ้นได้ เอช หนึ่ง เพราะว่า day วันนี้เป็นแท่งส่งต่อก็จะมีแรง buy ก็รอ เอช หนึ่ง เป็น พี เอ buy ตรงนี้แล้วเดี๋ยวนะคะรอย่อ buy จะมีโอกาสราคาขึ้นต่อแล้วเดี๋ยวเราไปดู เอช สี่ เอช สี่ เนี่ยดูเหมือนว่า เอช สี่ จะนะคะสั้นกว่าก็จริงแต่ว่าวันนี้มีแรงส่งอยู่เนี่ยค่ะ เอช สี่ ก็จะมาเส้นร้อยแล้วก็ถ้ายืนเหนือได้ก็จะไปโน่นเลยค่ะต้านต่อไป ต้านต่อไปนะคะต้านต่อไปโอเคเนาะนะคะก็รอให้ เอช หนึ่ง เป็น พี เอ buy กรณีจะ buy แต่ถ้ายังไม่ใช่ระวังกดลงมาข้างล่างนะก็ต้องตรงเราจะ buy ก็รอ เอช หนึ่ง พี เอ buy ก็ค่อย buy ถ้าไม่ใช่ปุ๊บนะคะเขาอาจจะกดลงมาข้างล่างนะอันนี้ก็ต้องดูกราฟในเนื้องานอีกทีนึงซึ่งวันนี้โค้ชแพมคาดการณ์ว่ากราฟจะเป็นแบบนี้เพราะมันเป็นการไต่ราคาขึ้นนะคะ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปเพื่อท่านได้มีความรู้เพิ่มขึ้นในทุกๆวันและสามารถพัฒนาตัวเองและจำท่าเทรดต่างๆ แล้วก็จะทำให้ท่านมั่นใจสามารถทำกำไรมากขึ้นนะคะ ถ้ากราฟไม่เป็นไปตามแผนนี้คือกราฟจะเป็นอีกแผนหนึ่งนะก็คือลงข้างล่างบอกไว้ก่อนนะคะ ดังนั้นต้องอ่าน เอช หนึ่ง ก่อนค่อยเข้า ไม่ชัวร์อย่าเพิ่งเทรดนะคะเทรดเดอร์คุณเข้ามาทำเงินนะคะ ไม่ได้มาเอาความเสี่ยงนะคะ ไม่เดานะคะ อ่านกราฟก่อนค่อยเข้าเนาะด้วยความปรารถนาดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดี